เอาละครับเราน่าจะมาปิดท้ายกันที่สายของคุณทัศน์ครับตอนนี้เราติดต่อได้เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณทัศน์
สวัสดีพี่แจ๊คครับ
อ่าคุณทัศน์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อ่าจารอ่าจรัญสนิทวงศ์ครับ
อยู่แถวแถวจรัญสนิทวงศ์นะตอนนี้ฟังรายการอยู่หรือเปล่า
ครับผม อ่าฟังอยู่ครับ
สัญญาณการรับฟังเป็นยังไงบ้าง
อ่าดีครับชัดเจนดีครับ
ชัดเจนดีแล้วตอนนี้ฟังอยู่กับใครครับเนี่ย
อ่าวันนี้ฟังอยู่คนเดียวครับ
คนเดียวด้วยนะฮะถามนิดนึงจรัญตอนนี้ฝนตกไหมฮะ
อ่าหยุดแล้วมั้งครับน่าจะ
หยุดแล้วเนาะก่อนหน้านี้ตกหนักไหม
หนักมากครับ
โอ้หนักเหมือนกันเลยไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าหนาวแบบไหนก็ไม่รู้อยู่ดีฝนตกเฉยเลย
นั่นสิฮะครับผม
นะฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณทัศน์ผมสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนเรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วหรือยังครับ
ได้ครับ เอ่อปีห้าสี่ครับที่ที่น้ำท่วมกรุงเทพอะฮะ
อ๋อช่วงช่วงน้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ครับผม
เกิดขึ้นที่ไหน
เอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ที่เพชรบูรณ์
ครับผม
มาว่าถึงเรื่องนี้ครับตอนนั้นไปเจอไปเจออะไรมาคุณทัศน์เชิญเลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะพยายามเข้าเนื้อหาให้เร็วที่สุดนะฮะจะได้ทันเวลา
ได้เลย ได้เลยไปมีมีเวลาให้ตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีเรื่อยๆเลย
คืออย่างนี้ครับพอดีว่า โอเคครับเดี๋ยวงั้นก่อนอื่นนิดนึงคือว่าเรื่องอาจจะฟังดู
จ้ะ
อาจจะดูอ่าเหลือเชื่ออะไรมากเล็กน้อยนะฮะก็ขอให้ฟังเป็นเรื่องสนุกสนานแล้วกันเนาะ
อืม เอาเป็นว่าฟังเพื่อความบันเทิง
ครับผม โอเคได้ครับ
นะโอเคได้เลยมา
คืออย่างนี้ฮะพอช่วงปีห้าสี่เนาะผมก็ทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละแล้วพอดีน้ำท่วมเราก็เลยกลับต่างจังหวัด
จ้ะ ครับ อือหือ
แล้วก็ตรงกับช่วงที่เพื่อนสนิทเราคนหนึ่งที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขา แต่งงาน
ครับ
ตามธรรมเนียมไทยเนี่ยเราต้องไปแต่งบ้านผู้หญิงใช่ไหมฮะพี่แจ๊ค
ไปสู่ขอบ้านผู้หญิง
อ่าไปจัดงานแต่งงานอะไรเงี้ยที่บ้านผู้หญิงกันส่วนใหญ่
อืมอืม
ซึ่งเผอิญเนี่ยผมขออนุญาตไม่เอ่ยตำบลไม่เอ่ยอำเภอเนาะ
ได้ครับ
ละกัน คือเอาเป็นว่ามันไม่ได้อยู่ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
อืม
มันจะเป็นตำบลออกไปไกลๆนิดนึงซึ่งเราก็ถามเพื่อนว่าเอ้าทำไมคุณไม่จัดในเมืองล่ะก็โอเคอย่างที่ผมเหตุผลอธิบายเมื่อกี้
อืม ครับ เพราะเป็นต้องไปจัดบ้านผู้หญิง
แล้ว อ่าเราก็เลยโอเคได้แต่เราคือไปไม่เป็นไงแล้วเราก็อยากขับรถไปเองเนาะ
อืม ครับ
เราก็เปิด Google Map ขึ้นมามันก็มีชี้ชี้ตรงเนี้ยอ่ะเราก็โอเคมีทางไปเป็นทาง
อืม ครับ
สายต่างจังหวัดอะเราก็ไม่รู้หรอก
อืม
เราก็ขับไปฮะไม่ได้อะไรเย็นวันนั้นก็ขับไปงานแต่งเพื่อนก็ปกติ
ครับ ครับ
ก็ไปอยู่งานเฮฮาสังสรรค์กันตามงานชาวบ้าน
อืม
คราวเนี้ย ตอนเราไปพี่แจ็ค มันมีอยู่ว่าทางเนี่ยเขากำลังก่อสร้างทางใหม่อยู่
ครับ
ก็คือทำถนนอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราขับกลับกลางคืนเนี่ยมันน่าจะอันตรายเพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่กรุงเทพน้ำท่วมอะประมาณช่วงช่วงเดือนประมาณเนี้ย
อืม
ตุลาพฤศจิกาผมก็
โอ้หนักนะใช่ใช่อืม
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
ประมาณช่วงช่วงเนี้ยแหละ
ฮะช่วงช่วงเกือบเกือบไปปลายปีนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิด
อ่าประมาณนั้นแหละครับก็จะสักประมาณนั้น
อืมอืม ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ทางมันไม่ค่อยดีอ่ะแล้ว
อืม
ทางต่างจังหวัดไฟมันไม่มีไงฮะ
ครับ
เราก็เลยถามคนแถวนั้นว่าอ่ารู้สึกน่าจะเป็นพ่อพ่อของใครสักคนในนั้นนะฮะว่า
อืม
เราอยากกลับเนี่ยเราจะกลับเข้าตัวเมืองเนี่ยเราขับทางไหนได้บ้าง
ครับ
เขาก็เลยแนะนำเส้นทางหนึ่งมา
อืม
อ่าเป็นทางทางเลียบทางเลียบชนบทไปอีกเส้นหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่ว่าไม่ได้กลับทางเดิม
อืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็โอเคขับกลับขับได้ครับไม่เป็นไร
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าสมัยมันสักสี่ปีก่อนอินเทอร์เน็ตต่างจังหวัดมันไม่ค่อยดีเนาะเพราะงั้นมันจะดูแผนที่กลับไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม ๆ
เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรกลับเสร็จปุ๊บช่วงเรากลางคืนมันก็ประมาณสักห้าทุ่มนะฮะเราก็เลยรีบกลับ
ครับ อืม
พอดีผู้ใหญ่ท่านนั้นก็เลยทักมาว่าเออถ้าขับกลับไปเนี่ยเป็นไปได้อย่าจอดนะ
อะฮะ ฮะ
อ่าเขาบอกว่าเป็นไปได้อย่าจอดนะ
อา
เราก็คงคิดว่าอ๋อมันเป็นทางชนบทมันอาจจะมีโจรมีเด็กแก๊งวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
คือเรื่องผีเรื่องอะไรผมไม่ได้คิดไงพี่แจ็คเราไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย
อื ม ตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดเรื่องผีเลย อาจจะเป็นเพราะว่า เฮ้ย ทางมันเปลี่ยว
อ่าเพราะว่าขับคนเดียวด้วยไง
อาจจะมีโจร มีอะไรพวกเนี้ย โอเค ๆ อืมๆ
อ่าเราก็โอเค
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเพราะเราไม่กินเพราะเราไม่ขับเราขับรถเนี่ยเราไม่กล้ากิน
อืม ครับ
เท่าไหร่ก็กินไปเล็กน้อยแก้วสองแก้ว
อืม
พอคราวนี้ช่วงกลับก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เอามือถือวางไว้ที่รถก็ขับกลับมาเรื่อยๆฮะ
ครับ ครับ
คือเส้นทางเนี่ยมันจะเป็นสองมันจะเป็นทางสองเลนนะฮะพี่แจ็คแต่ก็เป็นทาง
อืม
อ่าลาดยางอะนะ
ครับ
ก็ทางปกติแต่ว่าทางเนี่ยจะเอ่อมีป่าไม้เต็มสองข้างทางเนาะ
อืม
เราเราเป็นคนเชื่อแล้วคือเราก็ฟังรายการเดอะช็อคด้วยช่วงนั้นก็ฟังฟังมาตลอดอ๋อขอโทษรายการนะผมขออนุญาตเออไม่เป็นไรเนาะ
ครับ อืมได้ๆๆ ๆไม่เป็นไรอือฮึ ๆ
อ่าแล้วก็ฟังไปไม่ได้สนใจขับห้าทุ่มแล้วก็ขับมาห้าทุ่มกว่าเที่ยงคืน
ครับ อืม ครับ
พอดีเนี่ยเราก็ขับไปเรื่อยๆ
อืม
จนอยู่ดีๆปุ๊บเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ครับ
เพราะเหมือนว่าแฟนแฟนแฟนผมตอนนั้นเนี่ยเขาโทรเข้ามาไงฮะ
อา
แล้วเราก็เลยตกใจแล้วเราก็จอดรถ
ครับ
ก็คือต้องต้องหยุดรถนิดนึงเพื่อรับโทรศัพท์แล้วคราวนี้โทรศัพท์มันก็ตก
อืม
ไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรไงพี่แจ๊ค
ครับ
ก็จอดรถปุ๊บรับโทรศัพท์ขึ้นมาไอ้ก่อนหน้าที่จะรับโทรศัพท์เนี่ยขวามือพี่แจ๊ค
อืม
คือเราจะต้องขับเลนซ้ายถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ขวามือที่เราเหลื่อมคือจากจากที่นั่งคนขับเนาะเหลื่อมออกไปมองเนี่ย
ๆ จ้ะ
มันจะเป็นบ้านเป็นแถวๆอะครับเป็นเหมือนหมู่บ้านอะ
อาๆ อา ๆ
แล้วแล้วต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเป็นทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีไฟไฟหลอดไฟเล็กๆเป็นทาง
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าก็มีไฟจอดอยู่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรไง
ครับ
ผมก็จอดก็พอดีก็จอดตรงไฟก็ดีจะได้ปลอดภัย
อืม
ไอ้เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
อืม
ทีนี้เราก็กดโทรศัพท์หาแฟนไงฮะ
ครับ
เราก็ยังไม่ขับรถต่อนะแล้วก็โทรศัพท์หาแฟน
อืม
ไม่รับสักทีไม่รับสักที
อืม
จนเสร็จแล้วเนี่ยแฟนเนี่ยรับโทรศัพท์ขึ้นมา
ครับ
เราก็คุยอ่ะถามว่าตัวเองมีอะไรโทรมาไอ้ช่วงตอนรับโทรศัพท์พี่แจ็คตาเราอะเหลือบขึ้นไปมองกระจกหลัง
อา อะฮะ
เห็นเงาเงาคนเนี่ยครับ
อา
สามสี่คนแต่เรามองไม่เห็นมันมืดไงพี่แจ็คมันมีแค่ไฟตรงนั้นกับไฟหน้ารถเรา
อา ครับ แต่รู้ว่ารู้ว่าเป็นเงาคน
แล้วเขาเดินมาจาก เงาคนครับเพราะว่าลักษณะไซส์ตัวคน
อืม ๆ ครับ
แต่ว่าก็คือเป็นไซส์ผู้ใหญ่กับไซส์ประมาณสักมีคนตัวประมาณไหล่ของคนที่เดินมา
อา คือไม่ไม่เห็น
ให้เราอ่ะใจ
ไม่เห็นรายละเอียด แต่รู้ว่าเป็นคน
ใช่
สามสี่ คนกำลังเดินมาอื
อ่าใช่
ม ๆ ๆๆครับ
พี่แจ็คพี่แจ็คลองนึกภาพอ่ะเนาะเพราะว่าไฟมันมีข้างหน้ากับไฟที่ดวงไอ้ตรงนั้นที่ผมบอก
ๆ ครับ
ไอ้เราก็โทรศัพท์อยู่ไงเราก็แบบเออแป๊บนึงเราก็เราคือเราเราเริ่มคิดถึงคำพูดของผู้ใหญ่เขาบอกมา
อา อา
คือเราไม่ได้คิดอะไรเราพยายามคิดว่าหรือว่ามันจะเป็นคนไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ๆ
เราก็เลยแบบเออเออเต้งเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราวางโทรศัพท์ก่อนนะ
ครับ
ช่วงก่อนวางอ่ะพี่แจ็ค
อา
ระยะก่อนที่เรามองเห็นเนี่ยเขาน่าจะห่างสักสิบถึงยี่สิบเมตรอ่ะคือเราจะเห็นตัวเล็กๆในกระจก
ครับ อะฮะ
ตอนเราวางโทรศัพท์ประมาณสามถึงสี่คำพูด
อา
เขามาเกือบจะแปะหลังรถผมละ
เฮ้ย เออ
อ๋อผมลืมบอกผมเป็นรถกระบะ
อา
อ่าเป็นรถกระบะมีสี่ประตูและมีด้านหลังนะฮะก็เกิดถึงรถแล้วเราก็ตกใจไงเฮ้ย
ๆ ครับ อืมอืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็คราวนี้ปุ๊บวางโทรศัพท์ปุ๊บก็ไปลดเกียร์ฮะเข้าเกียร์แล้วก็ขับออกไป
ครับ ครับ
ช่วงระหว่างจะขับเนี่ยพี่แจ๊คเราก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้ขึ้นหลังรถนะ
อืม
แต่พอรถรถกำลังจะออกเนี่ยมันมีเสียงดังตึ้ง
อืม อืม
ตึ้งให้อ่านึกภาพว่าเหมือนมีคนกระโดดขึ้นหลังรถอะฮะ
ครับ ๆ ๆ
อ่าพอตึ้งปุ๊บเราตกใจเรามองกระจกอีกทีคือหลังรถเลย
อา อยู่หลังรถเลยเหรอครับ?
ใช่ครับเป็นเงาคือมันมืดมันเป็นเงาดำๆ
อา เป็นเงา
แต่รถแบบ
เป็นเงาดำที่มันมืดกว่าความมืดใช่ไหม?
มันคืออธิบายจะบอกว่าเป็นมันอธิบายไม่ถูกไงพี่แจ๊คคือเราตกใจแต่มันตึ้งมาแล้ว
อา อาๆๆอา อา
เราก็ทำอะไรไม่ถูก
ครับ
เราก็เลยขับออกไป
เออ
ด้วยความที่เรากำลังสงสัยมันเกิดขึ้นเราก็เลยขับออกไป
ครับ
ขับคราวนี้สมองอะสมองส่วนส่วนนิดนิดคิดว่า
อืม
ไม่ใช่คนอะ
อา
ผมคิดแล้วล่ะมันไม่ใช่คนอะคืออย่างที่ผม
ตอนนั้นคือขับไปเรื่อย ๆ หรือขับแบบใช้ความเร็วไปเลย
ขับพยายามใช้ความเร็วแล้วพยายามตั้งสติเพราะว่ามันอันตรายไงครับพี่แจ๊ค
อา อืมครับ ๆ ๆ
แล้วตามเส้นทางที่ผมบอกฮะมันจะขับไปเรื่อยๆซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรแต่ความรู้สึกอะเราไม่มองกระจกหลังเลยนะไม่มองหลังซ้ายขวามองข้างหน้าแล้วมองตั้งสติขับ
อา ครับ อืม ๆ
หายใจลึกและคราวนี้มันจะอยู่ในภวังค์ความเงียบไงฮะ
ครับ ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแต่คือก็ขับขับตรงไป
อา อา
ใจนึกได้ว่าเอ้ยเส้นทางเนี้ยมันคุ้นๆละเริ่มคุ้นๆละ
ครับ อืม
อ๋อเดี๋ยวมันจะต้องมีวัดวัดหนึ่ง
อืม
ซึ่งผมเพิ่งนึกได้ว่าคือช่วงที่เรากลับมาช่วงน้ำท่วมพี่แจ็คเราไม่ได้กลับมาวันสองวันเรากลับมาเป็นเดือน
ครับ
มีเพื่อนมีอ่าตอนนั้นเป็นพระอยู่อะฮะเขาก็บวชคนนี้เขาไปทางสายธรรมแล้ว
อืม ครับ
เรานึกถึงเขาออกไง
อืม
เราก็ไม่รู้เรากลัวเนาะเราก็ขับเราเอารู้ว่าเส้นเนี้ยจะต้องถึงวัดวัดนี้แน่ๆ
ครับ
เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆพี่แจ็คขับขับจน มองเห็นวัดในระยะสักห้าร้อยเมตรไม่ห้าร้อยเมตรไกลไปขอโทษผมไม่แน่ใจร้อยสองร้อยเมตรเอารู้ว่าเห็นวัดใกล้ๆอ่ะ
ครับ อือ ๆ ๆ
อ๋อข้ามไปนิดนึง
ครับ
ช่วงระหว่างทางพี่แจ็คมันจะเริ่มมีคราวนี้พอเริ่มเข้าตัวตัวเมืองเล็กๆอะฮะ
ครับ
ตัวเมืองเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มมีไฟสองข้างทางละ
อืม ๆ
คราวเนี้ยด้วยความที่ว่าเราขับไปในตามทางเรื่อยๆเนี่ยแสงอะพี่แจ็คแสงที่มันผ่านมาจากด้านหลังอะ
ครับ อืม
นึกออกใช่ไหมฮะมันจะต้องผ่านกระจกคนหลัง
อะฮะ ถูก
มันเหมือนผ่านเหมือนผ่านคนเข้ามาแล้วผ่านเข้ามาในตัวรถ
อุ๊ย เหรอ
พี่แจ็คนึกภาพออกใช่ไหม
เออ นึกว่าแบบ
ว่าเหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างหลังเราจริงๆคราวเนี้ยพอเราขับเจอวัดละ
เออ เออ
สิ่งสิ่งที่ผมทำคือพยายามขับก็ด้วยค่อนข้างความเร็วนะ
ครับ
ขับไปถึงกุฏิที่เพื่อนที่อยู่แล้วคราวนี้พอถึงจอดปุ๊บนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกนะฮะ
อา อา
ผมกดแตรลั่นเลย
เออ เบิกเอา
แต่
เอาเสียงก่อนเลย เรียกก่อนเลย อืม
ใช่
อืม ๆ
ก็ไฟกุฏิเพื่อนเปิด
ครับ
ปุ๊บเพื่อนเปิดประตูออกมา
อา
แล้วเพื่อนก็ปิดประตู
เออ ฮะ เหรอ?
พอเพื่อนปิดประตูเนี่ยสิ่งที่ผมต้องสังเกตคือมันมีเสียงเหมือนคนกระโดดลงหลังรถนะฮะเสียงแบบปุ๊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 บ
อา โอ๊ย ขนลุกอะเลย เออ
แล้วคราวนี้เรามองที่กระจกขวามือ
ฮะ
คือในวัดมันพอมีแสงไฟแล้วมีแสงไฟจากเพื่อนจากกุฏิกุฏิหลวงพี่คนเนี้ย
ๆครับๆ ครับ
เห็นคนเขากำลังเดินมาเรื่อยๆอะ
อา
เดินเดินกำลังเดินเข้ามาเข้ามาปุ๊บอ่าเพื่อนผมนี่หลวงพี่เนี่ยก็เปิดประตูมาครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่คราวนี้แกถือโทรศัพท์ขึ้นมา
อา
แกก็โทรมาในเครื่องผม
อา
เราก็แบบตกใจด้วยไงเราก็รับโทรศัพท์
ครับ
เขาฮัลโหลครับหลวงพี่
อา
คำแรกที่พูดมาคืออย่าลงรถ
โอ้โฮ อาๆๆ
เราก็ถามว่าทำไมคือเราเริ่มพูดเป็นแบบถามความตอบทำไม
ครับ
เขาก็บอกไม่รู้แต่อย่าลง
อืม
เขาแล้วผมบอกว่าแล้วจะต้องทำยังไงกลับบ้านไปก่อนแล้วก็เฮ้อ
อา อ้าวไล่เลย <chuckles> อา
แล้วแล้ว ไม่ไม่แล้วคือผมถามว่าเราเราช่วยอะไรได้ไหม
อา
ไม่ไหวเขาบอกไม่ไหว
โอ้โฮ
แรงมาก
โอ้โฮ
เราก็ได้ได้งั้นก็สตาร์ทรถคือช่วงสตาร์ทอะพี่แจ็คเราก็ไม่มองกระจกอะไรอีกแล้วนะมีความรู้สึก
อา คือพยายามจะแบบว่าเอาสายตาเนี่ยมองแค่กระจกหน้าอย่างเดียว
ครับอันเนี้ยอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมผมคิดไปเองหรือเปล่าความรู้สึกคือเหมือนเขาอะแปะที่กระจกขวาแล้วล่ะ
อา อืม ๆ โอ้
แปะหน้าเข้ามาแนบแล้วแต่ผมพยายามไม่มองไงแต่เหมือนความรู้สึก
ย โอ๊ยขนลุกว่ะ เหรอ?
อ่า
อุ๊ยคือเหมือนเอาหน้าแนบมาที่กระจกทางทางฝั่งเออ
ผมก็เลยขับ อืมเหมือนมองอ่ะเหมือน นึกภาพเหมือนเวลาเรามองเรามองเข้ามาในรถอ่ะ
อาๆอา
อันนั้นคือ feel ผมไงผมไม่รู้ว่าจริงๆว่ามันใช่หรือเปล่านะ
อา
อ่ะคราวนี้เราก็ขับแต่ตรงเนี้ยมันไม่ห่างจากตัวบ้านผมในในตัวในตัวเมืองแล้วล่ะ
ๆ ครับ
มันประมาณสักสองสามกิโลก็ขับ
อืม
ขับเข้าตัวเมืองขับไปอะไรเงี้ยครับก็ขับขับขับจนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งเออแล้วถามว่าผมจะไม่ลงจากรถแล้วผมจะทำยังไง
อืม
ทีนี้เราไปจอดหน้าบ้านเนาะคือบ้านผมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้าง
ครับ อืม
นึกนึกสภาพของคุณทิวเมื่อกี้บ้านประมาณสองสามไร่อะฮะสองไร่ประมาณแต่แต่บ้านผมจะมีรั้วไง
ครับๆ อืม
เราก็เลยไปจอดที่หน้าบ้านแต่คือบ้านอยู่ในซอยอยู่อะไรเงี้ยมันค่อนข้างปลอดภัยเราก็ก่อนที่จะลงจากบ้านเนี่ยเราก็บอกว่าตั้งเหมือนตั้งจิตฐานยิ่งคือตั้งตั้งความในความคิดเราคุยกับเจ้าที่ว่า
ครับ อืม ๆ
วันนี้กลับมาคนเดียวนะ
ครับ
ให้เข้าคนเดียวนะคือคนที่อยู่ตรงนี้คนที่พูดเนี่ยนะคนที่รู้จักกันเนี่ยนะ
อืม
บอกบอกเจ้าที่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
ว่าเข้ามาคนเดียวนะคนอื่นไม่ต้องให้เข้านะ
อา
เสร็จแล้วปุ๊บผมก็จอดรถไว้หน้าบ้านผมก็รีบวิ่งเข้าบ้านเลย
ครับ
พอเปิดประตูเนี่ยไม่มองอะไรเลยนะ
อา
พอปิดประตูได้กดกุญแจล็อกปุ๊บวิ่งเข้าบ้านเลย
อา
แล้วคราวนี้เรื่องมันมีอยู่ตรงที่ว่าเราก็จอดไว้หน้าบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเราก็ตกใจทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคพยายามทำหาใบทับทงทับทิมซึ่งบ้านเรามันมีต้นทับทิมอยู่ก็ทำทุกอย่างเหมือนวิธีเหมือนเป็นการศพปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพอตอนเรานอนอ่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม ครับ
มันก็มีหมาเห่าเห่าบ้างไม่เห่าบ้างที่บ้านเลี้ยงหมานะฮะ
อาๆ
แต่ความรู้สึกคือตอนเรานอนเราหลับเหมือนมีเงาสักอย่างเหมือนเป็นคนอ่ะไม่อยากใช้คำว่าเงาเหมือนเป็นคนอ่ะเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าบ้านตลอดเวลา
ครับ อือฮึ
แถวรถเดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ
อืม
แต่มันคือความรู้สึกไงฮะเราไม่ได้เห็นแต่มันคือความคิดในสมองเราความคิดเราอะว่าเนี่ยเขายังอยู่อะ
ครับ ครับ อา
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงไง
อา
จนตื่นคือมันก็ไม่ได้หลับอะฮะ
ครับ
จนถึงเช้าเนี่ยเราก็พยายามโทรไปหาเพื่อนก็คือเจ้าบ่าวอะแหละ
อืมๆ ครับ
เราก็พยายามเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือเพื่อนก็ไม่รู้เรื่องเพื่อนก็เฮ้ยอะไรไม่ไปถามว่าเอ้ยเนี่ยลุงพยายามบอกลักษณะลุงคนนี้
ครับ
ลุงคนเขาบอกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพยายามไปตามให้เขาเป็นญาติทางผู้หญิงอะ
อืม
เบ็ดเสร็จปุ๊บก็เลยตัดสินใจขับรถที่บ้านก็ถามว่าจะไปไหน
ครับ
ก็เลยบอกว่ามีธุระ
อา
แล้วก็ขับรถออกไปที่เดิมไปตรงเดิมเลยฮะไปตรงหมู่บ้านเขา
อืม
พอเราไปตรงถึงหมู่บ้านเขาเสร็จแล้วเนี่ยที่บ้านเขาอ่าหมายถึงว่าพอเจอคุณลุงท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าไปทำอะไรมา
ครับ
ก็เล่าเหมือนให้พี่แจ็คฟังเนี่ยแหละฮะเขาทักขึ้นมาแล้วจะหยุดรถทำไมแล้วก็เอ้า
อา ๆ เออ
เขาก็เลยพาไปเหมือนเป็นหมออ่าเขาเรียกอะไรผมผมจำคำพูดเขาไม่ได้เหมือนเป็นหมอดูหมออะไรอย่างเงี้ยผมอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่เหมือนเป็นของหมู่บ้านเขาอ่ะ
อืม อา อาๆลักษณะเหมือนกับคนที่มีความรู้ หรือว่ามีวิชาทางด้านนี้
เออเออเออ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อาๆ ๆ ๆ
พอตอนขับช่วงช่วงเออช่วงที่ขับรถไปอ่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เราไม่รู้ว่าตอนนั้นเราหลอนหรือเราเป็นจิตสำนึกหรือว่ามันมีจริงๆนะ
อืม อืม
ว่าตอนว่าว่าคนทั้งหมดยังอยู่กับรถเรา
ครับ
แล้วก็เลยไป
ๆ อา
เขาก็บอกว่า อ๋อคราวนี้พอเราก็ขับไปหาถ้าอ่าผู้ใหญ่ท่านเนี้ยผู้ใหญ่ท่านนี้จะพาไปหาหมอผมเรียกหมอแล้วกันเนาะ
อืม ครับ ครับ ๆ
ไปหาหมอท่านนี้หมอเขาก็มาถึงปุ๊บก็เหมือนหลายๆคนที่เขาชอบเล่ากันครับมันคือเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมาถึงปุ๊บเขาพูดคำแรก
อืม ครับ
เดี๋ยวพาเขาไปส่งด้วยนะเขาในที่นี้ซื้อที่อยู่หลังรถนะฮะ
โอ้โฮ อา
เดี๋ยวพาเขาไปส่งด้วยนะเราก็ตกใจส่งอะไรแล้วคือก็แบบเขาขึ้นมาบนรถเลยฮะ
ๆ โอ้โฮ อา
นั่งกับรถกับเราปึ้งปิดประตูเขาบอกเดี๋ยวขับไปตามทางที่เขาบอก
ครับ อืม
ก็คือขับอะฮะ
ครับ
ขับแล้วคราวนี้ก็คือเป็นเส้นเดิมจริงๆ
อืม
แต่คราวนี้แกให้ไปแกให้ไปหยุดตรงหมู่บ้านนั้นน่ะอ่าตรงแถวบ้านตรงนั้นที่มีหลอดไฟที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อคืน
ตรงที่จอดรถเพื่อคุย เพื่อรับโทรศัพท์ เพื่อคุยโทรศัพท์อาๆ
อ่า นั่นแหละ
ๆ ๆ ๆๆ
คราวนี้จอด
อา
แรกคิดว่าจบอะพี่แจ๊คคิดว่าไม่มีอะไรเอาเขาคงเนี้ยไม่ใช่เขาบอกว่ารอพักหนึ่ง
ครับ อา
คือตอนนี้ที่นั่งยังมีมีผู้ใหญ่แล้วก็หมอผมเนาะ
ครับ อืม
หมอก็บอกว่ารอพักหนึ่งไม่ต้องตกใจไม่มีอะไร
ครับ อาอา ๆ
คราวนี้พี่แจ๊คพอช่วงเขาว่ารอพักหนึ่งเนี่ย
อา
มันมีเสียงตึ้งขึ้นมาอีกแต่คราวนี้ตึ้งเยอะมากแบบตึ้ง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 เหมือนคนเขาขึ้นมารถมันเรื่อยๆฮะ
อา โอ้โฮ
แต่เรามองอะไรไม่เห็นเลยนะคราวเนี้ยเรามองอะไรไม่เห็นเขาบอกว่าคราวนี้เขาบอกว่าพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
อาๆ ๆ ๆๆ หือ
เราฮะ
เออ
เขาบอกอืมพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
เราก็เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราก็เลยขับรถก็ขับตามทางอะขับเหมือนเดิมขับกลับบ้านคือโรงพยาบาลเขาบอกเราก็ถามว่าโรงพยาบาลไหน
อืม ครับ
ก็เป็นโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ไม่เอ่ยละกันไม่ที่ไหน
อือ ๆๆ
ก็เริ่มขับลงโรงพยาบาลพี่แจ๊คพอถึงโรงพยาบาลอ่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมาก
ทำไมอะ?
จอดก็คือเขาเราถามว่าเราถึงแล้วทำไงเอาไปจอดตรงไหนก็ได้จอดไว้
อา อา ๆ
ก็มีเสียงตึ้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 งเหมือนคนกระโดดลงหลังรถนานมาก
อา โอ้ โฮ เออ
ก็เสร็จแล้วเราผมถามว่าแล้วแล้วไงต่อครับ
อา
มันก็บอกเขาเรียบร้อยละฮะ
ฮะ ง่ายงี้เลยเหรอครับ?
งงเหมือนผมไหมก็เรียบร้อยใช่เรียบร้อยละ
เออ เออ
อ่ะผมถามคราวนี้เราก็เอาเขาเรียกคำถามอ่ะแล้วมันคืออะไรช่วยอธิบายทุกอย่างให้ผมฟังหน่อย
อา เออ ๆ ๆ
คือหมู่บ้านอ่าตรงเนี้ยในเมื่อสักย้อนกลับไปเมื่อนานมากแล้วก่อนที่จะมีถนนเส้นนี้ก่อนจะมีทุกอย่างถนนเส้นนี้เป็นถนนลูกรังนานมากเลยพี่แจ๊ค
ครับ อื ม ๆ
ทางหมู่บ้านตายด้วยโรคหา
อ๋อ ในอดีตอืม
แล้วคนในหมู่บ้านต้องการหาใครสักคนพาเขาไปโรงพยาบาลพาไปอนามัยพาไปอะไรก็ได้เพื่อรักษา
ครับ ครับ
แต่ไม่มีคนพาไป
เพราะไม่มีใครจอด
มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครจอดในสมัยนั้นต้องพี่แจ็คต้องย้อนคือ
อืม ๆ อ้อ โอเค
ตั้งแต่
อือๆ ๆๆอือ
ต้องนึกคำว่าโรคหาพี่แจ็ค
ๆ ๆ
เก่าขนาดไหนนานขนาด
กลัวกลัวติดด้วยแหละ แล้วก็สมัยนู้นเรื่องของการเดินทางอาจจะยากลำบาก
ใช่ ใช่เพราะจริงๆมันห่างจากตัวเมืองสักประมาณเกือบยี่สิบสิบกว่ากิโลเกือบยี่สิบกิโลได้
อืม ครับ อื อ ๆ ๆ ๆ
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ้ามียานพาหนะเนี่ยถ้า
อา
ไม่ว่าอะไรก็ตามไปจอดเนี่ย
ครับ
ในในในเส้นทางระหว่างตรงนั้นเนี่ย
อืม
จะเจอหมายถึงว่าก็จะลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อเหรอ
เพราะด้วยความที่ว่าหนึ่งอาจจะรถผมไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มั้ง
อ่า
และสองอาจจะไม่ว่าอะไรก็ด้วยเหตุผลก็แล้วแต่พี่แจ็ค
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่าขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
อืม
เพราะว่าคนที่หมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเหมือนจะรู้กันว่าพอผ่านเส้นเนี้ยก็ไม่ควรจอด
ครับ
ไอ้หลอดไฟหลอดเนี้ย มันต่อตรงจากสายไฟใหญ่เพราะฉะนั้นมันจะมันเขาบอกว่ามันจะไม่มีทางดับผมก็บอกว่า
อ่า
แล้วหลอดมันไม่มีทางขาดก็ต้องมีคนคอยติดอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเล่าให้เราฟังกัน
อ่า ครับครับ
เสร็จแล้วก็คืออย่างที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังว่า
อ่า
มันจะมีตรงเนี้ยพี่แจ๊ค
โอ
แล้วเราก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นเจอว่าเราเจออะไรเจออะไรอย่างเงี้ย
้ คือที่
นี่คือผมพยายามเล่า
เออเออ
เล่าให้มันกระชับเข้ามาให้เร็วเพราะมันจะได้ทันเวลา
อ่าฮะ ครับที่คุณทัศน์เล่ามาผมผมคิดอย่างนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า จังหวะตอนที่คุณทัศน์ไปจอดรถตรงนั้นน่ะมันคือความบังเอิญ หรือ ถูก อะไรสักอย่าง
ถูกกำหนดไว้หรือเปล่าอะไรใช่ไหมฮะ
เออไม่รู้ไงคือมันมันทำไมต้องไปจอดตรงนั้นคือถนนทั้งเส้นน่ะคุณทัศน์เข้าใจความหมายผมใช่ไหมทำไมต้องมาจอดตรงจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่ที่ที่เขาห้ามจอดเป็นจุดที่ที่เนี่ยมันเคยมีเรื่องราวมันเคยมีประวัติมาก่อนทำไมต้องเป็นตรงจุดนี้
ใช่ใช่
เหมือนเราถูกกำหนดมา
เพราะว่าเราก็ไม่ มันอย่างที่บอกพี่แจ๊คจังหวะก็พอดีนะแฟนก็ก็เราก็พยายามโทรไปตั้งหลายครั้งจนเขาก็ไม่รับจนเขามาโทรกลับตอนที่เราต้องรับตรงนั้นพอดี
เออ อืม ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อเหมือนดวงอ่ะคุณทัศน์
ใช่
เหมือนดวงเหมือนดวง ดวงที่คุณทัศน์จะต้องเจออ่ะ
ก็คงจะอย่างนั้นก็ได้มั้งพี่แจ๊ค
หรืออาจจะเป็นดวงที่ ไม่รู้นะถ้าเรามองเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าภพชาติอะไรพวกเนี้ย อาจจะเกี่ยวข้องเป็นญาติอะไรกันมาก่อนเมื่อชาติที่อันนี้ไม่รู้ผมผมก็เลยผมตอนนี้คือผมคิดคิดแทนคิดคิดเผื่อคิดฟุ้งไปเรื่อยๆว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ
ครับผม
เอ่อเมื่อชาติที่แล้วคุณทัศน์อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านนี้หรือเปล่า แล้วอยู่วันหนึ่งเออถูกกำหนดมาให้ให้ให้เหมือนมามาช่วยคนในหมู่บ้านเนี้ย
อาจจะเป็นไปได้มั้งครับ
ที่เขาเคยเคยโดนโรคห่ารุมเร้า โดนโรคห่าโจมตีสมัยก่อน
อ๋อ เออ
อืม
ผมจะบอกว่าผมเล่าไม่จบไม่ใช่ผมเล่าไม่จบผมผมลืมดีเทไอเนื้อหาอีกนิดนึงคือ
อืม อืม ฮะ
ถ้าอันนี้คือผมก็ถามหมอเขาว่ามันต้องแก้อย่างนี้ไหมเขาบอกก็อย่างเงี้ยแหละเวลาใครก็ต้องทำแบบนี้ขับไปโรงพยาบาลแล้วก็ขับมา
ครับ อืม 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 ฮะ
คือมันไม่ใช่เกิดแค่ผมคนเดียวนะพี่แจ็ค
ครับครับ
มันมีเคสอื่นที่เกิดหลายหลายๆอย่างก็ต้องทำแบบเนี้ยก็ต้องขับพาไปโรงพยาบาลขับพาไปเนี่ยเพื่อไป คือเขาก็เคยมีคนอื่นเป็นไงฮะก็จะต้อง
อ๋อมีคนอื่นเคยเจออย่างนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ผมลืมบอกเล่าให้ฟังมันมันมันมีคนเคยเกิดมาก่อนครับ
อื ม ครับครับครับ
เออก็เลยเขาก็เลยเป็นข้อห้ามกันว่าเนี่ยถ้าถึงตรงเนี้ยห้ามจอดรถเออผมลืมเล่าเรื่องอย่างที่ผมบอกผมพยายาม
อ่า อ่า
ย่อให้มันสั้นๆพยายามเข้าประเด็นเร็วๆ
ครับครับ อ่า
ผมก็ลืมลืมเล่าเพราะว่าเนี่ยฮะเพราะว่าคือตอนเราคุยกับหมอเนี่ยเราค่อนข้างคุยเยอะ
อ่า อ่า ครับ อืม
ช่วงที่อยู่บ้านแกเนี่ยก็ค่อนข้างคุยเยอะ
อ่า
ตรงมาอยู่โรงพยาบาลเราก็จะคุยต่ออีก
ครับครับ
อะไรเงี้ยแต่พอดีอย่างที่บอกเราผมพยายามบีบเรื่องให้มันกระชับมากที่สุด
อ๋อ โอ้แต่ผมผมจับใจความเรื่องได้นะคือเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของดวงเรื่องของอะไรหลายๆอย่างถามว่าจังหวะที่คุณทัศน์เจอน่ากลัวไหมเอาจริงๆแล้วโคตรน่ากลัวเลย คือเหมือนเขา
มัน
กระโดดขึ้นมาบนรถมันโอ้โหเฮ้ย หลายเหตุการณ์มาก
แล้ว ถ้าถ้าเวลาเหลือขออนุญาตขยายความตรงตรงตรงหลวงพี่เขานิดนึง
อ่า
เราพอหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างมันจบใช่ไหมฮะเราก็ถามหลวงพี่เฮ้ยถามจริงหลวงพี่วันนั้นเห็นอะไรเขาบอกว่า
ครับ อืม อืม
ก็ไม่เห็นอะไรหรอกโยมก็เห็นเป็นเงาคน
อ่า
แล้วมันหลวงพี่บอกแรงอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าแรงสิโยม ตั้งสิบตั้งสิบตนไม่แรงเหรอ
เป็นสิบเลยอะฮะ
ครับวันนั้นที่คือคือรอบแรกอ่ะเป็นสิบ
อ่า
คือตอนแรกเอ่อตอนแรกพัดก็เอ่อตัวผมเองก็บอกว่าเหมือนเห็นสามสี่คนตอนเดินมาใช่ไหม
สาม อ่า อ่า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 
แต่พอตอนอย่างที่บอกฮะแล้วแล้ว
ครับ
อีกอย่างนึงที่แจ็คต้องคิดภาพกระบะสี่ประตูมันไม่ได้มีสเปซด้านหลังเยอะนะ
อืมอืม
มันไม่น่าจะขึ้นได้เป็นสิบอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
เหมือนเขาอัดกันขึ้นมา
แล้วคือ อืมแล้ว
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างที่บอกตัวตัวหลวงพี่เองก็แบบอย่าออกมาจากรถละกันเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ครับ ครับ โอ้
แล้วเหมือนเขาก็อยากที่ เขาเขาคงคิดเหมือนผมอะอยู่สเปซด้านนอกก็ยังดีกว่าให้เข้ามาในรถ
อืม ครับ ใช่ถูกต้อง
แล้วพี่แจ๊คลองคิดภาพถ้าอยู่ในรถแล้วเกิดผมขับไปหันจ้าเอขึ้นมาตกใจสะบัดพวงมาลัย
โอ้ยอุบัติเหตุเกิดแน่นอน
ตูมแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้มาแนวจะทำร้ายเป็นคงไปขอแนวความช่วยเหลือ
เออ เขาอยากเขามาให้ช่วยแหละ ให้ช่วยมากกว่าแต่บางทีถ้าถ้าออกมาให้ช่วยแล้วเจอคนที่สติไม่แข็งอะนะฮะ
น่าจะอย่างนั้น
โอ้ยอุบัติเหตุเกิดแน่นอน คุณทัศน์คือถ้ามาจ้าเอ๋กันให้เห็นแบบจะๆยังไงก็เกิดอุบัติเหตุครับ
คือ คือต้องบอกโชคดีด้วยครับที่แจ็ควันนั้นเนี่ย
อ่า
ด้วยความมันเป็นต่างจังหวัดถนนเส้นนั้นมันเลยค่อนข้างโล่ง
อืม ครับ
โล่งเลยล่ะ
อืมอืม
แล้วมันก็ไม่มีฝนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขับได้เต็มที่
ฮะ ครับ
ด้วยความเร็วเต็มที่ออกไปแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมก็พยายามมองแต่ถนนตรงกลางเนี้ย
อืมอืม ครับ
ไม่มองซ้ายมองขวาไม่อะไรจะตรงสติ
อืม
นั่นแหละครับ
ฮะ โอ้โหนะฮะถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ฟังปิดท้ายคืนนี้ได้ได้ขนลุกเหมือนกับเรื่องก่อนหน้านี้เรื่องต้นๆเลยต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนของวันฮาโลวีนที่ที่ที่ตื่นเต้นสำหรับผมมากๆนะครับคุณทัศน์แม้ว่าจะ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 ย่อเรื่องมาแต่ผมว่าผมจับใจความได้และเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ฟังเรื่องราวของคุณทัศน์และจับจับใจความได้จับต้นชนปลายถูก
ขอบคุณมากครับ
นะครับน่ากลัวครับเรื่องนี้
ครับ
confirm ฮะโอ้ นะครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่แจ็คนะครับที่อุตส่าห์กลับมาทำรายการอีกเนาะ
อุ้ยขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกัน
ติดตามพี่แจ็คมาตลอด
ครับผม
ครับผมดีใจครับก็ตอนมีช่วงหนึ่งพยายามติดติดตามทางรายการเคเบิลทีวีอะฮะ
อืม ครับ
แต่ก็จะหาพี่แจ็คยากเหลือเกินเพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่ช่องแล้วก็เดี๋ยวยะคือเราตามไม่ทันจนตอนนี้เนี่ยมาทำรายการ
เอาถูกต้อง ฮะ
มีความสุขครับทุกคืนศุกร์เสาร์ที่จะได้ฟังพี่แจ็คกันอีกรอบหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆยังไงก็ฝากติดตามรายการตรงนี้ด้วยและถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์อ่ะไม่เอาเจอไม่แช่งดีกว่าสมมุติว่านึกถึงเหตุการณ์อะไรได้อีกโทรมาเล่าได้ใหม่
เช่นกันครับ ครับผม
นะคุณคุณทัศน์เป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกเล่าเรื่องดีจังเลยอ่ะผมชอบน้ำเสียง
ขอบคุณมากครับ
อ่านะครับยังไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาหาโอกาสคุยกันใหม่นะ
ได้ขอบคุณมากครับคุณแจ็ค
โอเคขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากพี่แจ็คครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ